สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ มาทำบุญตักบาตรเทโวนะครับ ที่วัดคลองชันนะครับ
เป็นเจ้าภาพนะครับผ้าไตรกองบุญกฐินกองบุญปกตินะครับกองบุญที่228ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกองบุญ228นั้นเป็นกองบุญที่อยู่ที่วัด แต่ก็จะมีอีกหลายกองบุญนะครับหลาย แล้วก็ผ้าไตรจีวรให้หนึ่งผืนเพื่อถวายกับพระสงฆ์ในวันที่ 12 พฤศจิกายนกฐินสามัคคีในวัดต่างๆนะอยากจะทำบุญถ้ามีกำลังก็อยากจะทำบุญ ทุกวัดใกล้วัดหรือว่าที่ไกลๆนะแต่บังเอิญว่าโยมบางคนได้ติดงานหรือว่าติด งานอย่างที่อื่นแล้วก็ไม่สามารถจะมาร่วมบุญได้นะครับมาร่วมบุญได้ วางไว้ตามจุดตามจุดตามจุดนะครับเต็มก็เทใส่ถุง เมื่อเต็มแล้วก็ยกเข้าไปใต้อุโบสถนะให้ร่างกายของเราก็จะแข็งแรงด้วยดีด้วย จากการที่ทำให้ปอดของเรามันขยาย เราก็มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงเพราะฉะนั้นเวลาสวดมนต์ไหว้พระโยมก็พยายามแผ่เสียง นะครับถึงแม้ว่าบางคนบางท่านสวดมนต์เสร็จสับเรียบร้อย นั่งสมาธิการนั่งสมาธิก็สามารถช่วยให้ใจของเรานี่ไม่เครียดได้ นะครับคลายความเครียดได้คลายความวิตกกังวลนะครับทุกวันทุกวันเนี่ยพยายามนั่งไป ก็จะเป็นผลดีต่อสุขภาพร่างกายของเรานะครับเพราะฉะนั้นการสวดมนต์ไหว้พระก็ดีการนั่งสมาธิจะเป็น10 นาที20 นาทีก็ดีก็จะส่งผลให้จิตใจเราเนี่ยคลายความวิตกกังวลคลายความเครียดไปได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเมื่อสุขภาพใจมันดีนะครับสุขภาพกายเราก็ดีด้วย เพราะฉะนั้นนี้คือส่วนที่เราทั้งหลายก็จะได้ชำระล้างจิตใจของเราให้เกิดความสะอาด บริสุทธิ์หมดจดโดยการปราศจากละโลภโกรธหลงที่เราทั้งหลายได้ทำบุญให้ทานรักษาศีลกันทุกวันพระหรือว่าทุกวันที่เราได้ทำบุญเพราะฉะนั้นบุญต่างๆเหล่านี้ก็จะได้ไปชำระล้างจิตใจของเราให้เกิดความผ่องใสเกิดความสะอาดในจิตในใจของเรา ก็ขออนุโมทนาญาติโยมที่ รอคอยอยู่ช่วงถัดไปก็รอก่อนนะตอนนี้พระสงฆ์ท่านก็ เดินออกมารับบิณฑบาตตอนนี้อยู่ทางด้านหลังนะครับด้านหลังอุโบสถก็คือฝั่งทิศตะวันตกนะ เดินมาฝั่งทิศตะวันตกกำลังเดินทางมาเรื่อยๆนะครับก็เดินขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอเพราะว่าเปิดโอกาสให้ญาติโยมเราได้ร่วมในการทำบุญใส่บาตร ลูกศิษย์ของเรานะครับก็คอยด้วยคอยอำนวยความสะดวกให้กับ จบแล้วไม่ใช่ โอ้ ขอจองให้โยมดา อ๋อ มา เนาะ โยมดานะครับโยมดานี่รู้จักกันมานานนะตั้งแต่สมัยที่ลูกสาวเขาเสียชีวิตอยู่ที่วัด แต่ว่าท่านก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น เป็นระยะเวลาที่ยาวนานนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ญี่ปุ่น ภาวะคลองชันนะครับก็คือคุณโยมธิดานะครับ คุณโยมธิดาฮิโรอะไรเนี่ย ฮิโรเซ ฮิโรเซนะครับ นามสกุลญี่ปุ่นนี่อ่านต้องมีเซมีเอะมีอะไรต่างๆเนี่ยนะถึงจะรู้ว่านามสกุลญี่ปุ่นคือท่านได้สามี อ๋อได้ มาได้ มาวันเสาร์อะไร ได้ พอจะบินใช่ไหมอ๋อจะได้ อ๋อได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาวันนั้นนะจ้าสาธุสาธุ ขออนุโมทนากับกองบุญที่229นะครับนางธิดาฮิโรเซะแล้วก็กองบุญที่230นางกิติยาโอกาวะและก็กองบุญที่231นางปิยารัตน์ฮิโมระ รับเป็นเจ้าภาพผ้าไตรกองบุญกฐินเพิ่มเติมขึ้นมานะครับอีก3กองก็ขอประกาศอนุโมทนานะครับ พอดีเจริญพร ใส่บาตรหรือยังใส่แล้วใช่ไหมโอ้เจริญพรเจริญพร เป็นคุณโยมนะครับเป็นคุณโยมพ่อโยมแม่ของพระใหม่นะครับของพระใหม่ในปีนี้ท่านก็ได้นำลูกชายมาบวชอยู่ที่วัดนะครับถือว่า เป็นพระที่ เคร่งครัดนะครับอยู่ในศีลอยู่ในธรรม และก็ ตั้งใจศึกษาเราเรียนภาคเพียรปฏิบัติกิจวัตรไม่เคยขาดนะ ทำเต็มที่เลยนะครับทำเต็มที่ไม่เคยขาดสำหรับกิจวัตรอย่างเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ประคับประคองดูแลท่านให้อายุมั่นขวัญยืนยาวนาน ไปนานๆนะครับเป็นร่มโพล่มไทรกับลูกหลานไปนานๆเนี่ยลูกหลานได้เห็นคุณแม่ก็มีความสุข ที่ 234 121นะครับ ขออนุโมทนากับคุณโยมไว้ตรงนี้แล้ววันที่2 โยมมา ที่เดี๋ยวมาแจ้งเลขที่ให้ 25จำไว้นะจำไว้เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เมื่อคืนนี้หวยออกแล้ว กองบุญที่235จำไว้เลยนะเดี๋ยววันนั้นค่อยมา อันนี้เอาไป เดี๋ยวค่อยเอามาเดี๋ยวเอามาปลูกเดี๋ยวเอาไปมา เดี๋ยวเขียนให้แล้วด้วย เดินขออนุญาตโยมขออนุโมทนากับคุณโยม คงปีบางอยู่นะครับ เราเป็นเจ้าภาพผ้าไตรของโยมอีกหนึ่งกองนะครับ กองบุญราคา199 บาทขออนุโมทนากับ